โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมChamp.M นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Five Nights at Candy 3 เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันในคืนที่2เลยนะครับ ก็ part ที่แล้วเราก็ผ่านจากไอ้หนูยักษ์นั่นมาชิวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาต่อกันในคืนนี้เลยว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับกับคืนที่2เนาะ โอเค อันนี้คือผมเปิดเสียงแรงแล้วเนี่ยคือเสียงในหูฟังผมแรงมากคือ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงตอนอัดนี่มันจะแรงหรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะมีเสียงนอกบ้านมีหมาเห่านิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับคือมันเห่าอะไรไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าแอปยังอัดหรือเปล่าโอเคอัด คืนนี้แมวโผล่หรือเปล่าเนี่ย หวังว่าแมวจะไม่มานะ เฮ้ยได้ยินเสียงเคาะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงเคาะนะครับแสดงว่ามันกำลังจะมาแอบดูเราเนาะในห้อง เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ โอเคเล่นต่อ อันนี้คือยังรีไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงนะ โอเค ตอนนี้มันก็ยังไม่โผล่มา เฮ้ย โอเคเล่นเทปต่อ เดี๋ยว ได้ยินเสียงเคาะโอเค มันอยู่ที่ตู้เมื่อกี้ เล่นเทปต่อ เฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้ อย่าเห็น คือไอ้เกมนี้คือการฟังเสียงสำคัญมากเลยทุกคนเอาจริง คือแบบถ้าเราแบบฟังเสียงไม่ดีก็อาจจะตายได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องใส่หูฟังในการเล่น เอ๊ะเกมมันดูกระตุกอย่างเลยฮะ อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยว ว่าแล้วมันมา โห ใจร้อนจังเลยอ่ะ โอเค โอเคมันอยู่ฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหนี่คือจะมาจะไม่บอกเลยนะ โอเคไปละ โอ้โห เมื่อกี้คือแบบ <laughs> อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอเคเล่นเทปต่อ โอเค คือผมต้องแบบว่าหัดเช็คว่ามันจะอัดหน้าจอหรือเปล่านะครับคือ แบบยังไงอ่ะคือ แอปอัดหน้าจอมันชอบเด้งนะครับ คือ อารมณ์เสียมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงเคาะที่ไหนวะ ได้ยินว่ามันจะมีแมวด้วยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอะไรเตือนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเตือนอย่าเพิ่งเตือน เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ โอเครีเทป เฮ้ยได้ยินเสียงเคาะ เฮ้ย โอเคโอเค แล้วก็เล่นเทป เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ คือยามที่แมวมันมาเราจะได้ยินเสียงหายใจมันใช่ปะ โอเค รู้วิธีรับมือแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ยินนะ เฮ้ยอู้ตกใจมาได้ไงเนี่ยโหคิดจะพุ่งมาก็พุ่งมาเอาจริง เกิน โอเคฝั่งนี้ ปากเหม็นนะเราอะ โอ้โห ทำเสียงรบกวนอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นฝีมือไอ้แมวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพึ่ง ปิดก่อน โอ้โห เกิน เฮ้ยเห็น เล่นเทปต่อเล่นเทปต่อ เฮ้ยได้ยินเสียง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะคือส่วนมากแล้วแมวมันจะทำเสียงรบกวนไม่ใช่เหรอคือมันจะเปลี่ยนเสียงเทปแล้วนะ อันนี้คือมันน่าจะทำเองนะไอ้เจ้าหนูตัวเนี้ย เฮ้ย เห็นนะเห็นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอเค รีเทป ได้ยินเสียงเมื่อกี้โอเคเห็น คือไม่เอานะคือเรามาส่องเรามาพุ่งใส่หน้าเราแบบตกใจเอาจริง จะมาก็รีบมาเถอะเอาจริงนะ 6 โมงเถอะเอาจริง6 โมงเถอะ เฮ้ยเดี๋ยว นะเคาะมาสองทางเลยอะ โอเคผ่าน อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหแจ้งเตือนบ่อยนะเราอะ คือเครื่องผมกากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มินิเกมเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ คือจะให้เล่นเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ คือ part ที่แล้วคือเห็น คู่ผัวเมียคุยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคช่างมันเถอะ คืออ๋อ รอบนี้เราจะเจอผู้ชายสองคนคุยกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งดีกว่านะฮะเพราะว่า ผู้ใหญ่จะคุยกัน เดี๋ยวเรามาเด็กกับเด็กคุยกันดีกว่า อะไรเนี่ย ฮะ ทำไมอ่ะและทำไมอ่ะ อ่าฮะ โอเค ผมไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริง อ้าวเดี๋ยวนะ ต้องคุยเหมือนเดิมใช่ปะเนี่ย โอเค โอ้หวัดดีอะไรหวัดดีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือรอบนี้เราไม่ได้เจอแรดนะเราเจอ แคทใช่ปะ คือแสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะโผล่มา คืนต่อไปมันน่าจะโผล่มานะครับ อ่ะฮะ ผมว่าแล้วคือเล่นซ่อนแอบแล้วใช่ไหมคือแบบมึงจะ jump scare ใช่ปะเนี่ย อ่ะฮะ เออเล่นก็ได้ โอเค ยังไงไม่เล่นมึงก็บังคับให้กูเล่นน่ะ จะซ่อนที่ไหนดี สวัสดีอะไร ทำไมคือพูดทำไมต้องมีจุดด้วยเนี่ย ขี้เกียจคุยกับมึงมากเลยเอาจริงคือทำไมมันต้องมีจุดด้วย เออมีจุดด้วยอะ รีบคุยเถอะกูจะไปซ่อนเอาจริง เออกูจะไปซ่อนเลิกพูด เฮ้ย โอเคผมขี้เกียจคุยแล้ว ซ่อนตรงนี้ดีกว่า อยากรู้ว่ามันจะเจอหรือเปล่านะ ผมว่า น่าจะหลอกผมเหมือนเดิมอะ เอาจริง นั่นไง ว่าแล้ว คือจะทำให้แบบตกใจใช่ไหมล่ะ คือไม่ได้กินหรอก คราวที่แล้วก็ทำให้ตกใจนะ เอาจริง แต่คราวนี้ทำไม่ได้หรอกเอาจริง โอเค ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คืนต่อไปผมจะมาเล่นคืนที่3ผมว่าเราน่าจะเจอไอ้ตัวแมวนะ เพราะว่าเราเจอแมวหน้าล็อบบี้แล้ว ผมว่าน่าจะเจอแมวแน่นอน โอเค โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์ กด subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับ โอเค ถ้าใครติดตามตอนต่อไปก็ติดตามไม่รอเลยนะครับ กดติดตามไม่รอเลยเนาะ ไป ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ see you again นะผม